Snow Music Studio.
สวัสดีครับ ผมชื่อนายจินดาเกิดนิมิต จะมาเป็นพยานให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อถวายเกียรติแด่ท่าน ผมเป็นคริสเตียนมาตั้งแต่ปี สี่แปด สิบกว่าปีครับ
ครับคุณป่วยยังไง
จะเป็นพยานในเรื่องการเจ็บป่วยที่ผมป่วยประมาณวันที่ สิบเจ็ด นี้ หมอได้สแกนสมองแล้วว่าเป็นเส้นสมองตีบและเบาหวานขึ้นสูง สองร้อยสี่สิบ ครับ แต่ที่เป็นหนักเมื่อวันที่ สิบเจ็ด นี่ผมทานข้าวผิดเวลาครับ
อ๋อ
ปกติผมจะทานพอสองโมงเช้าผมก็ทานแล้วนะครับ ผมมีอาชีพขับแท็กซี่ครับผม
ครับ
ผมป่วยนอนโรงพยาบาลตั้งแต่วันที่ สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ผมก็ขอหมอกลับ
อ่า
เพราะว่าอาการเนี่ยดีขึ้นแล้ว ดีขึ้นเพราะว่าอาจารย์หน่อยกับอาจารย์เอก
ครับ
ได้ไปวางมือที่โรงพยาบาล
ครับผม
แล้วอาการก็ดีขึ้นดีขึ้นครับ
ดีขึ้น ในในวันที่วางมือรู้รู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงในในร่างกายเราใช่ไหมครับในวันนั้น
ก็ก็มีการเปลี่ยนแปลงว่าทำให้เราเวียนหัว
มันมัน อ๋อเวียนหัว
และก็จะอาเจียน
ครับ
ช่วงบ่ายครับช่วงช่วงบ่ายครับ
ช่วงบ่ายเนาะ ครับ
หลังจากอาจารย์วางมือแล้วอาการรู้สึกดีขึ้น
อ๋อ
การเดินอะไรคล่องตัว
อืม
จากที่ใช้ไม้ walker ก็ไม่ต้องใช้เดินได้ตรงปลายเตียงนะ
ไม่ อ๋อ
เสร็จแล้วก็ขอหมอกลับบ้านเลยญาติให้กลับ
ครับ
แล้วพอกลับบ้านมาผมก็ทิ้ง walker เลย ผมไม่เอาแล้ว
ครับ
ผมก็เดินหัดเดิน
ครับ
เดินตรงมั่งไม่ตรงมั่งก็ยังดีอะไรเงี้ยนะอยาก
ครับแต่พระเจ้าช่วยรักษาเรา
หนุนใจว่าอยากให้มาเชื่อพระเจ้าเถิด
ครับผม
เพราะว่าอย่างอื่นเนี่ยมันช่วยเราไม่ได้
ครับ
เพราะผมเองได้ทดลองมาแล้วทุกอย่างทุกอย่าง
ครับ
แล้วก็มันได้กับประสบการณ์ของผมเองด้วย เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนเคร่ง
ครับ
ในของเก่าที่เราเชื่อถือมาแต่แล้วก็ช่วยอะไรไม่ได้
ครับผม อืม
เจ็บป่วยยังมี
ครับ
ยากจนยังมี ขัดสนอะไรยังมี แล้วก็กับแฟนนี่ก็ทะเลาะกันประจำ
ครับ <chuckles> ครับ <chuckles>
ถึงก็ลงไม้ลงมือกันก็ว่าได้ฮะ
อืม อืมแต่พอ่มาเจอพระเจ้า
แต พอไป รับเชื่อพระเจ้า อย่างคุณหมอวรุณมา มาตั้งแต่ปีห้าสามนี่ ท่านมาผมไปทุกครั้ง ก็คิดที่สามเดือนสี่เดือนท่านมา ผมไปไป
ครับ
แล้วก็กลับมาเลยก็ดูคลิปของ พยานของทาง โบสถ์น้ำองุ่นเสร็จแล้วก็ถ่ายคลิปไว้เลยถ่ายโทรศัพท์ไว้ด้วย
ครับ
แล้วก็โทรถามเขาว่าอยู่ไหนอยู่ไหนไปเลย พอไประหว่างที่ไปแฟนเขาเขาทำขนมก็พอกินได้ก็เอาไปให้อาจารย์เอกเลยเราเอาของกินไปให้กันเลยอะไรเงี้ยเซอร์ไพรส์อย่างอาทิตย์ที่แล้วผมโดนวางมือเนี่ย
อ่า ก็ อืม
ผมยังไม่ทันวางมือเลย
ครับ
ผมล้มตึ้ง โอ้โหหัวผมเนี่ย
เป็นยังไงครับ
โดนพื้นดังมากเลยอ่ะ เสร็จแล้วผมก็นอนตัวแข็งแต่นอนตัวแข็งมันมีสันติสุข
เอเมน
สันติสุขมาก พอท่านอาจารย์หน่อยมาวางมืออ้วก พออ้วกเสร็จสักพักหายอะไรก็เบาขึ้นมากเลยแล้วผมเป็นผู้ประกาศนะผมขับแท็กซี่นะผมก็เอาไม้กางเขนวางแต่ผมไม่ได้ไหว้นะ ผมวางไว้สัญลักษณ์ว่าผมเป็นคริสเตียนนะ
ครับ
ในบัตรประชาชนผมก็เป็นคริสเตียนแล้วเพราะฉะนั้นผมอยากให้พี่น้อง พาคนมาเยอะๆพาญาติมาเยอะ ครับผมขอขอบพระคุณพระเจ้าอย่างมาก ที่ให้ผมเป็นพยานเพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์ท่านอาเมนสรรเสริญ บารมีท่านครับผม
ขอบคุณพี่น้องมากครับที่ฟังคำพยานหรือคำหนุนใจนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องอยาก ไปสวรรค์พี่น้องอยากจะมีชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ พระเจ้าส่งพระเยซูพระบุตรของพระองค์ลงมาในโลกนี้เพื่อให้ชีวิตแก่เราและชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้าโดยอธิษฐานขอ พระเยซูเข้ามาในชีวิตมาเป็นจอมเจ้านายและเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของพี่น้องและกลับใจจากความบาปถ้าพี่น้องอยากทำอย่างนั้นอธิษฐานว่าตามผมนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ทำผิดมา ในอดีต ขอพระองค์ยกโทษบาปให้ลูก ลูกขอกลับใจ จากความบาป ขอเชิญพระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้สิ้นพระชน เอาความบาปของลูกออกไป และประทานชีวิตใหม่ ให้แก่ลูก เข้ามาในชีวิตลูกณบัดนี้ ขอพระเยซู มานั่งบนบัลลังก์ชีวิต ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกจะกลับใจง่ายๆไม่อยากยุ่งกับบาป และดำเนินชีวิตตามพระองค์ ด้วยความเชื่อ ด้วยความรัก ในนามพระเยซู เอเมน แสดงความยินดีด้วยนะครับที่พี่น้องตัดสินใจสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับชีวิตของพี่น้องคือพี่น้องจะมีชีวิต ใหม่ในโลกนี้และชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์นะครับขอพระเจ้าอวยพรดูแลพี่น้องพิทักษ์รักษาพี่น้องและพาพี่น้องไป อยู่ที่คริสตจักรที่ดีๆสามัคคีธรรมกับพี่น้องคริสเตียนคนอื่นอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานรับใช้พระเจ้าไปจนถึงวันที่พี่น้องได้ไปสวรรค์นะครับขอบคุณมากครับพระเจ้าอวยพรครับ